สวัสดีแฟนๆศรีโชครักษาทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับปานเจริญอีกเช่นเคยนะครับ เจ้านี้ก็ ถามแล้วนะครับ9 ไร่นะครับ นี่นะครับแปลงนี้นะครับ นาใหญ่ๆนะครับ ก็อยู่กับปานจรวดอีกเช่นเคยนะครับ รถแรงประจำถิ่นนะครับคันนี้นะครับ ข้าวก็สวยนะครับ ต้นใหญ่นะครับ ก็คิดว่าทุ่งนี้ไม่เกินอาทิตย์นะครับ ก็น่าจะหมดนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้รถเกี่ยวอยู่นี่มีอยู่3 คันนะครับ ทางนู้นก็จะเป็น ไกลหน่อยนะครับ คันนั้นจะเป็นไทยเสียงนะครับ ก็จะมีอีกคันหนึ่งนะครับ คันนู้นนะครับอยู่ไกลๆนะครับ นั้นจะเป็นสุปกรณ์นะครับ สุปกรณ์ไฮเทคนะครับ ตอนนี้มีอยู่3 คันนะครับ แต่คันนี้ก็จะเป็นปานจรวดนะครับ นี่ต้องยกให้เขานะครับคันนี้นะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ เมื่อปี65นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็น้ำท่วมนะครับ ก็เสียหายหมดนะครับ มาปีนี้ก็ได้นะครับ ได้ข้าวนะครับเพราะปีที่แล้วนี่น้ำท่วมหมดนะครับ ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่ง ข้าง เสียหายหมดครับ แล้วพันกว่าไร่นะครับ น้ำท่วมไม่ได้ข้าวนะครับเมื่อปี65นะครับ นี่นะครับ
เป็นนายพอเสมอหรือว่าหน้าปัง เป็นนายพอเสมอตรงหน้าปังวะ
ว่า จนหนานาย <laughs>
มาพอเสมอ ไอ้มองได้จองไว้มองนั้นเร็ว
กะว่าจักตันนี่หมดนี่
เบิดน้าเลยนะ
หมดหน้านี่จักตันนี่
ตีน้อยๆก่อนตีให้สี่ตันพอ
<laughs>
ตีน้อยๆตีให้สี่ตันพอ
โอ้ยเป็นยังสิบ่ได้
ฮะ
หน้าตั้งเก่าเลย
น้ำอยู่เลย ก็บ่ได้ว่าบ่งาม เจ้าของได้แค่นี้บอกของเพื่อนงามเจ้าของก็บ่ได้นำเขาเนาะ
ทุกปีได้จักตัน
เท่านี้ละ4 ตัน 4 ตันกับ5 ตัน ทุกปีเด้ทุกปีขี้ไล่บ่ได้งามปานนี้เด้
โอ้ยไร่ละ400 500ได้
ได้500 โล
มื้อนั้น2 ไร่ได้ตั้งตันสองพุ่น
ปีนี้
เขาก็ขอมื้อนั้น
เขาก็ขอของนายเสียนั่น โอ้ได้ประมาณ2 ตันพุ่นเด้อสานา3 ไร่2 ไร่ไปข้างทางเห็นปะที่เขาเฮ็ดทางเห็นปะ
ไหน
มือเขาไม่โค้เขาปั้นทางให้น่ะมือไหม
มื้อนั้นผม
โอ้ย
มื้อนั้นผมเกี่ยว2 ไร่ เราเอาไปขายเราได้ตันสอง
เราถือว่าผ่านที่เขา
แต่มันบ่ได้หนาส่ำนี้เด้
อันนี้เขางามอยู่นี่ว่านาพุ่นมาพุ่นห่างกว่านานี่อีก เขาก็ขอนาที่เขาเฮ็ดของกรีดอยู่ไหมเฮ็ดของบางบ้านไอ้บางกระทุงไหม
อ๋อ
อยู่ข้างเสาไฟฟ้าน่ะ
เจ้าของนาเขาอยากเกี่ยวเด้ทางนั้นรถไปบ่ได้ ค่าคอนกรีต
พาเฮ็ดมันพาเฮ็ดทางลง
นั่นแหละทางลงไปนั่นรถเขาไปบ่ได้
ถมได้อยู่แต่ว่ารถเขารถเกี่ยวเข้าไปบ่ได้เลย
ก็นั่นแหละรถเกี่ยวไปบ่ได้
ผมถมให้เขาถมวันนี้ผมใส่ไว้ใส่รถไงเกี่ยวบ่ได้ ผมเบิ่งแล้วแมคโครยังลมซะดอกผมก็เลย ตัดสินใจคุ้มตาน้อยที่เกี่ยว
อ๋อ
พูดแล้วเพราะว่า น้ำเย็นที่พูดนะ
ครับครับ
เนี่ยรถไถมาปั้นคูนี่ก็ นี่แห้งแล้ว
เก้าไร่นะครับ เก้าไร่มีอยู่สองบิ่งนะครับ สองบิ่งหรือสองงานนะครับบ้านทางนี้ก็จะเรียกว่าสองงานนะครับ นี่นะครับนาเก้าไร่นะครับ ก็เกี่ยวสบายแล้วครับแปลงนาใหญ่ๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ